สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวขอนแก่น โอ้ยหมู่เฮาเจ้าข่อยดีใจหลายหลายมื้อนี้ Home Visit ได้มายามฮอดหม่องกันย้อนว่าสิพาไปเบิงบ้านงามๆเป็นตาอยู่แห้งๆค่ะ นี่ อภิทาวน์ขอนแก่นค่ะ <coughs> เดี๋ยวขอปรับโหมดมาใช้ภาษากลางก็แล้วกันนะคะ อภิทาวน์ขอนแก่นเนี่ยเขาเป็นโครงการบ้าน โดยบริษัทอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำระดับประเทศเลยนะ AP Thailand ค่ะ เขาเข้ามาที่ขอนแก่น เพื่อที่จะสร้างโครงการที่อยู่อาศัยให้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของพี่น้องชาวขอนแก่นที่ต้องการบ้านในสังคมคุณภาพ เพื่อคุณภาพชีวิต คุณภาพการอยู่อาศัยที่ดียิ่งขึ้น มันจะดีได้ยังไง อันดับแรกเลยต้องเป็นเรื่องของ location ค่ะ เลิศมาก การเดินทางเนี่ยสะดวกสบายที่สุด เพราะว่าอยู่ใน Prime Area อีกจุดหนึ่งของจังหวัดขอนแก่นเนี่ยด้านหน้าโครงการก็คือถนนทางเข้าสนามบินขอนแก่นค่ะ คุณออกจากบ้านนะ เลี้ยวซ้ายไปไม่เกิน 2 นาที คุณถึงสนามบินแล้ว แล้วก็อีกด้านหนึ่งค่ะ ก็คือห่างจากถนนมะลิวัลย์สักประมาณ 900 เมตรเท่านั้นเอง จะเข้าไปในเมืองขอนแก่นนะ โอ้โห ง่ายมากๆ เอาอย่างนี้ คุณอยู่บ้านที่นี่นะ คุณจะไปมข.มหาวิทยาลัยขอนแก่น ขับรถไม่เกิน 10 นาที หรือว่าจะไปเซ็นทรัลขอนแก่น อันนี้ก็สักประมาณ 15 นาทีก็ถึงแล้ว เข้าไปในตัวเมือง โอ้โห แล้วขอนแก่นเนี่ยคือศูนย์กลางของภาคอีสาน บ้านเฮาค่ะ โอ้โห สิ่งอำนวยความสะดวกเยอะแยะไปหมด โรงเรียนชื่อดัง โรงพยาบาลขนาดใหญ่ที่ได้มาตรฐาน รวมถึงพื้นที่ hang out สำหรับไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต เนี่ยเห็นไหม ไม่ว่าจะเรื่องงาน เรื่องเรียน เรื่องสุขภาพ เรื่องไลฟ์สไตล์ส่วนตัวรองรับได้ทั้งหมด อยู่ที่นี่สะดวกสบายทุกอย่าง เข้าไปดูโครงการกันค่ะ ที่อภิทาวน์ขอนแก่นนะคะ เขาทำโครงการในรูปแบบของ Mix Product ค่ะ นั่นก็คือมีบ้านให้เลือกหลายประเภท เพื่อที่จะตอบโจทย์ตอบสนองความต้องการของผู้อยู่อาศัยได้อย่างเต็มที่ เรามาดูบ้านเดี่ยวกันค่ะ เพราะว่าจะเปิดให้จับจองเร็วๆนี้ ใครที่สนใจบ้านเดี่ยวแบรนด์เนมของ AP Thailand ก็อย่าชะล่าใจ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน มีตัวอย่างบ้านเดี่ยวที่อภิทาวน์ขอนแก่นมาให้ดูด้วย ไปดูเดี๋ยวนี้เลยค่ะ แบบบ้านที่เราจะดูรายละเอียดกันในวันนี้นะคะ ที่อภิทาวน์ขอนแก่นเนี่ยเลือกไซส์ใหญ่สุด type ใหญ่สุดมาให้ดูเลยนะ ชื่อว่า Latitude ค่ะ ซึ่งพอเป็นบ้านหลังใหญ่เนี่ยนะที่ดินก็จะกว้างด้วย เพราะว่ามาตรฐานเนี่ยเริ่มต้นสำหรับ type นี้ก็คือ 58 ตารางวาขึ้นไปนะ ส่วนบ้านตัวอย่างเนี่ย ก็ยิ่งกว้างพิเศษเลยอยู่ที่ 64.4 ตารางวา ใครสนใจบ้านตัวอย่างรีบมาจองไว้ก่อนก็ได้นะคะอ่ะในส่วนของฟังก์ชันพื้นที่ใช้สอยภายในบ้าน type นี้ก็คือ 225 ตารางเมตรค่ะ ฟังก์ชันเนี่ยจุใจมากเลยนะ 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ โรงรถจอดได้ 2 คันสบายๆ แล้วก็ยังมีห้องพักผ่อนหรือว่า living room ให้ถึง 2 จุดด้วย มีห้องครัวที่สามารถใช้งานได้ทันทีอีก 1 ห้อง แล้วคุณดูการดีไซน์ตัวบ้านด้านนอกเป็นโมเดิร์นนะคะ ดูดีเรียบง่ายแต่ว่ามีความหรูหราแฝงอยู่ด้วย คือคุณภาพมาตรฐานความสวยงามบ้าน AP Thailand ในกรุงเทพเป็นยังไง เขาก็ยกคุณภาพนั้นมาไว้ที่ขอนแก่น ไม่แตกต่างกันเลย เดี๋ยวเข้าไปดูในบ้านกันค่ะ ว้าวว้าวว้าวโอ้ยน่าอยู่ค่ะ คือ feeling อารมณ์ความรู้สึกแรกที่เข้ามาภายในบ้านหลังใหญ่ที่สุดของอภิทาวน์นะคะ แบบ Latitude เนี่ยก็คือความโปร่ง ความรู้สึกสบาย นั่นเป็นเพราะว่าการคัดเลือกสเปควัสดุของเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นประตูหรือว่าหน้าต่างที่อยู่รอบบ้าน รวมถึงข้างบนด้วยเนี่ย ทั้งหลังเป็นสเปคเดียวกันหมดเลยนะ นั่นก็คือกรอบวงกบเนี่ยจะเป็น UPVC ค่ะ ดูดีดูดีดูแพง แล้วก็กระจกที่ใช้เป็นกระจกเขียวตัดแสงบานใหญ่พิเศษเห็นไหมคะ ไม่ว่าจะประตูหน้าต่างด้านข้างเนี่ย มันทำให้แสงธรรมชาติเข้ามาภายในบ้าน มันได้ความสบายตาเวลาที่เรามองออกไปข้างนอก มันดูดีแล้วก็น่าอยู่จริงๆ อ่ะทีนี้มาดู layout บ้าง 225 ตารางเมตร โซนแรกของชั้นล่างเห็นไหมคะ เป็นพื้นที่เปิดโล่งตั้งแต่ด้านหน้าเข้ามาจนถึงด้านในเลยทีเดียว อันเนี้ยสำหรับพื้นที่ที่จะเป็น common area ไง ครอบครัวใช้เวลาอยู่ร่วมกัน เนี่ยจัดให้ดูนะคะว่าคุณสามารถวางพื้นที่ living หรือว่าเป็นโซนรับแขกไปในตัวก็ได้อยู่ด้านหน้า โซฟารูปตัว L โต๊ะกลาง ด้านนี้ก็ built-in ชั้นวางทีวีสวยๆนะคะ ระยะห่างเนี่ย มันกว้างอยู่ได้สบายดูทีวีจอใหญ่ได้โดยไม่เวียนหัว แล้วก็ด้านในที่ต่อเนื่องกัน คุณดูความต่อเนื่องของพื้นที่ที่มีระยะห่างแบบนี้ มันได้ความรู้สึกการอยู่อาศัยที่สบาย ไม่แน่นไม่อึดอัดหลวมๆเนี่ยเห็นไหมคะ โต๊ะอาหารเนี่ย6ที่นั่งนะ เดินได้รอบแบบนี้เลย สบายมาก หน้าต่างด้านหลังบานใหญ่ ด้านข้างมีประตูเชื่อมไปที่สวนส่วนตัวของเรา โอ้ยทานอาหารไปดูสวนด้านนอกไป อร่อยเจริญอาหารระวังอ้วนนะคะอ่ะต่อมาด้านนี้ค่ะ ก่อนที่จะถึงห้องครัวเห็นไหมมันมีพื้นที่ ที่คุณสามารถทำเป็น pantry สำหรับเตรียมอาหารเครื่องดื่มก็ได้ หรือว่าจะออกแบบให้เป็นครัวฝรั่งเป็น island แบบนี้ก็ได้ ก่อนที่จะไปที่ห้องครัวอยู่ตรงนี้ คือเป็นห้องครัวที่เขาทำไว้ให้คุณสามารถใช้งานได้ทันทีเลยนะ นี่ไงคะ นี่คือพื้นที่ห้องครัวที่เตรียมไว้ให้นะ แล้วก็built-in ให้ดูเนี่ย มันสามารถมีเคาน์เตอร์ครัวได้เต็มที่แบบนี้สำหรับเนี่ยตรงนี้เป็นเตานะคะ ตรงนี้เป็นอ่างล้างจาน แล้วก็มีตู้แขวนข้างบน อันนี้ทำให้ดูว่าสามารถใช้งานได้จริง ตรงนี้จะเป็นบานประตูที่ปิดป้องกันกลิ่น แล้วก็ควันเข้าไปรบกวนพื้นที่อื่นๆ ส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะมีหน้าต่างระบายอากาศ มีประตูที่เปิดออกไปลานซักล้าง มีพัดลมดูดอากาศให้เสร็จเรียบร้อย เห็นไหม พร้อมใช้งาน cooking กัน 2 คน สบายๆ 3 คนเข้ามาก็ยังได้สำหรับครัวห้องนี้ ชั้นล่างยังไม่หมดนะคะ บริเวณตรงนี้เป็นโถงบันไดนะ แล้วก็ใต้บันไดก็จะมีห้องเก็บของเป็น store ให้ แล้วก็ถัดมาก็จะมีประตู อันนี้เชื่อมมาจากโรงรถนะคะ เวลาที่คุณช้อปปิ้งก็ขนของเข้าด้านนี้ อยู่ใกล้กับห้องเก็บของ หรือว่าจะเข้าไปเก็บในครัวก็ได้ แล้วส่วนด้านนี้ก็เป็นห้องน้ำของชั้นล่างค่ะ โอ้ จัดไว้ให้ full function นะ นั่นก็คือมีทั้งส่วนแห้ง แล้วก็ด้านในลึกเข้ามาก็เป็นพื้นที่ shower ใส่ฉากกั้นอาบน้ำเป็นกระจก temper เข้าไปก็จบ ที่ให้เป็นฟังก์ชันครบแบบนี้ก็เพราะว่าเขาเตรียมไว้สำหรับห้องนี้ด้วยค่ะ นี่ โอ้ย จะบอกว่าเป็นห้องอเนกประสงค์เป็น multi purpose room ก็ได้นะ เพราะว่าห้องนี้เนี่ยถ้ามีผู้สูงอายุคุณก็สามารถจัดเป็นห้องนอนได้ หรือว่าจะเป็นห้องทำงานส่วนตัว หรือว่าจะเป็น ห้องพักผ่อนส่วนตัว ดูหนังฟังเพลงก็ได้นะ จัดดีๆเนี่ยมีพื้นที่ไว้ให้เสร็จสรรพอยู่แล้ว มันง่ายค่ะสำหรับการใช้ชีวิต ทีนี้ขึ้นมาดูบนชั้น 2 กันค่ะ โอ้โหชอบมาก เนี่ยเห็นไหมบนชั้น 2 มีโถงกลางที่กว้างมากเลยค่ะ นี่ไง living ที่ 2 เป็นโซนพักผ่อนที่เป็นส่วนตัวส่วนตัวของครอบครัวจริงๆ น่าอยู่ไหมคะ คุณพ่อมีแขกอยู่ด้านล่างนะ คุณลูก คุณแม่ก็สามารถมีพื้นที่พักผ่อนได้แบบ ไม่ต้องรบกวนกันเลย แล้วพูดถึงเรื่องความเป็นส่วนตัวนะ จะบอกว่าข้างบนเนี้ยมี 3 ห้องนอนค่ะ ทุกห้องนอนมีห้องน้ำส่วนตัว โอ้โห master bedroom ค่ะ เห็นไหมน่าอยู่ที่สุด ได้ทั้งความกว้างของด้านหน้าแล้วก็ความลึกของห้องด้วย ตั้งแต่หน้าบ้านจนถึงหลังบ้านเลยทีเดียว โอ้ยบรรยากาศโปร่งสว่างสบายตามากเลยทีเดียวค่ะ เนี่ยเห็นไหมกรอบ UPVC สีขาวดูดีกระจกเขียวตัดแสง แล้วด้านนอกก็เป็นระเบียงส่วนตัวค่ะ ระเบียงเขาใหญ่นะ กระจกราวกั้นเนี่ยเป็นกระจก temper โอ้โห ดูดีมากๆ คุณดูความกว้างเนี่ย เตียง king size โต๊ะข้างสองข้างได้ครบ ปลายเตียงคุณสามารถ built-in เป็นชั้นวางทีวี ชั้นวางของเก็บของอะไรต่างๆ ได้หมด แล้วก็ด้านในเห็นไหมคะ สัดส่วนพื้นที่เนี่ยจัดไว้ ให้คุณสามารถเข้ามา built-in ในเรื่องของ walk-in closet ในเรื่องของห้องแต่งตัวได้อย่างสบาย ตรงนี้มีหน้าต่างเตรียมไว้ให้ ก็เหมาะที่จะทำเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะ เพราะว่าได้แสงธรรมชาติเข้ามาเวลาแต่งหน้าเนี่ยสีจะได้ไม่เพี้ยน ห้องน้ำส่วนตัวอยู่ด้านนี้ค่ะ ของ Master Bedroom เข้านะ โอ้ เห็นไหมฟังก์ชันครบ มีbathtub ด้านนี้ อ่างล้างหน้า ตรงนี้เป็น shower box โอ้โห เห็นไหมคะ สวยงามใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันจริงๆ เหมาะมากๆ สมฐานะมากๆสำหรับเจ้าของบ้าน ห้องนอนที่ 2 และ 3 นะคะ โอ้โห ห้องนี้แต่งแบบเข้มขรึมนะ ก็น่าจะเป็นห้องนอนของลูกชายแล้วแหละ แต่ไม่ว่าจะเป็นห้องนอนที่ 2 หรือว่าที่ 3 นะคะ อยู่สบายไม่ต่างกันเลยนะ เพราะว่าขนาดห้องก็แตกต่างกันเพียงเล็กน้อย วางเตียงใหญ่ได้ทั้ง 2 ห้อง วางเฟอร์นิเจอร์สำหรับการใช้ชีวิตส่วนตัวได้ครบ แล้วก็รวมถึงทั้ง 2 ห้องเลย แยกห้องน้ำเป็นสัดส่วน มีห้องน้ำส่วนตัวของใครของมัน อ่ะทีนี้มาดูห้องที่ 3 กันบ้างค่ะ โอ้ยเห็นไหมน่ารัก อันนี้ก็ต้องเป็นห้องของลูกสาวตัวน้อย คุณดูสิ คือแต่ละห้องเนี่ยขนาดพื้นที่sizing เนี่ยมันทำให้เราสามารถจัดเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ได้ลงตัว ไม่ว่าจะเป็นขนาด 3 ฟุตครึ่งแบบนี้ หรือว่าจะขยายเตียงเป็น 5 ฟุต ก็ยังรองรับได้ มีพื้นที่สำหรับ built-in ตู้เสื้อผ้า นี่ไง แล้วก็มีห้องน้ำส่วนตัวอีก ทุกห้องได้ครบเลย ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับการเลือกซื้อบ้านในโครงการที่เป็นแบรนด์เนมที่พัฒนาโดยบริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่มีชื่อเสียงเนี่ยนั่นก็คือคุณจะได้ในส่วนของสภาพแวดล้อมในโครงการได้พื้นที่ส่วนกลางที่อำนวยความสะดวกแล้วก็เติมเต็มความสุขในการใช้ชีวิตอย่างที่นี่อภิทาวน์ขอนแก่น by AP Thailand เนี่ยเขาก็มีคลับเฮ้าส์ขนาดใหญ่เตรียมไว้ให้ค่ะมีทั้งพื้นที่ในส่วนของล็อบบี้พักผ่อนเอาไว้นั่งเล่นมีพื้นที่ working space มี kids space แล้วก็ข้างบนก็จะมี fitness room มีสระว่ายน้ำระบบเกลืออยู่ด้านนอกมีสวนพักผ่อนมีพื้นที่สีเขียวมีต้นไม้ใหญ่ให้ความร่มรื่นสร้างบรรยากาศที่น่าอยู่ในโครงการได้มากยิ่งขึ้นแล้วก็รวมถึงเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยที่แน่นหนาได้มาตรฐานค่ะรปภ.กล้อง CCTV ดูแลตลอด 24 ชั่วโมง แล้วก็การเข้าออกโครงการสำหรับลูกบ้านเนี่ยสะดวกสบายมากนะ เพราะว่าใช้ Easy Pass ขับรถเข้ามาปุ๊บ ประตูรั้วที่เป็น 2 ชั้น ไม้กระดกเปิด ประตูเหล็กเลื่อนเปิดอัตโนมัติ รวมถึงแอปพลิเคชันคัดสรรด้วยค่ะ เป็นนวัตกรรมใหม่ เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ AP Thailand ทำไว้ให้กับลูกบ้านในโครงการของบริษัททุกโครงการ ฟีเจอร์ข้างในแอปนี้จะช่วยอำนวยความสะดวก ทั้งในเรื่องของการเข้ามาพบปะของเพื่อนฝูง ทั้งในเรื่องของการรักษาความปลอดภัย ความสะดวกสบายต่างๆ หลากหลายด้านเลยทีเดียว ทำเลที่ตั้งของโครงการค่ะ อยู่ในพื้นที่ที่เป็น Prime Area ของจังหวัดขอนแก่น คุณเอ๋ย การเดินทางเนี่ยสะดวกสบายมาก ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เยอะแยะมากมาย เนี่ยไปสนามบินขอนแก่น คุณคิดดูแล้วกันใช้เวลาไม่ถึง 5 นาทีเต็มที่คุณสามารถเช็คอินขึ้นเครื่องบินได้เลย เข้าไปในตัวเมือง ไปโรงเรียน ไปมหาวิทยาลัย ไปโรงพยาบาล ไปแหล่ง hang out ต่างๆ อยู่ที่นี่รับรองสะดวกสบายหายห่วงจริงๆ ตอนนี้เป็นโอกาสดีแล้วค่ะ โครงการกำลังจะเปิดให้จองบ้านเดี่ยว โอ้โห หลังใหญ่ๆ ทั้งนั้น สวยงาม ถ้าไม่เชื่อต้องเข้ามาดูของจริงที่โครงการค่ะ ตอนนี้พร้อมให้ดูหมดทุกแบบเลยทีเดียวแหละ อภิทาวน์ขอนแก่น ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ